สวัสดีนักเรียนทุกๆคน วันนี้ป้ามีเรื่องจะมาแจ้งให้นักเรียนทราบ2เรื่อง เรื่องที่1ก็คือให้นักเรียนแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ผู้ชายคนนั้นอ่ะใส่เสื้อไว้ในกางเกง เรื่องที่2คือเรื่องผม ให้นักเรียนทุกคนตัดผมสั้น
ทำตัวแบบนี้ไม่ไหวเลยนะ ยังไม่หยุดเหรอ
นี่พวกเธอ หัดมีมารยาทซะบ้าง เวลาป้าพูดอะไรก็ต้องฟัง แล้วนี่วันก่อนป้าเห็นนะยายแยม เธอแอบไปจับมือกับไอ้ไบร์ทที่อยู่ห้อง2ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็เห็น ไม่ต้องเลยวันนั้นเราเห็น
แนนใช้สีไหมขอยืมสีหน่อย
เอามาคืนด้วยนะ
เธอว่าคราวนี้แยมจะได้รำอะไรอ่ะ
ก็น่าจะมโนราเหมือนเดิมไหมอ่ะเบอร์แย้มลูกรักป้าปิ่น
หายงานที่แล้วป้าปิ่นนี่ชมจังรำก็ผิด
หายบัวป้าปิ่นก็ชมเธอ
แต่เรารำไม่ผิดป้าปิ่นก็ต้องชมแหละ
บัวซื้อมาได้แล้วถุงเท้าเธอ
อย่ายุ่ง
ว่าเดี๋ยวเราถอดให้
เดี๋ยวถอดเอง
เดี๋ยวถอดให้
เดี๋ยวถอดเอง
เอะอะโวยวายอะไรกันลูกเสียงดังออกไปนอกโรงเรียนโอ้โหดังไปถึงดาวดึงส์แล้วนะ แต่ ป้ามีข่าวดีจะมาบอก ป้าเพิ่งไปประชุมกับผู้บริหารมา เขาเลือกชมรมเราเนี่ยให้ไปแสดงงานวัฒนธรรมระดับภาคเลย ที่ถนนหลังศาลากลาง ป้าต้องคิดชุดการแสดงใหม่ ที่ดึงดูดสายตาคนได้มาก ก็คือระบำชนไก่ ไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่า มีสองคนนะที่ต้องชนไก่กันไหนแนน อ้อแนนไปชนไก่นะ แล้วก้อย อ้อก้อยไปรำวงมาตรฐาน
เบอร์เธอก็ลูกรักป้าปิ่นเบอร์
ซุบซิบอะไรบัวไม่ต้องซุบซิบเลยบัวนั่นแหละไปชนไก่กับแนนนะ โอ้ จอยติ๋มต่อยเนี่ยไม่ต้องห่วงป้าเอาลำระบำบาติก ส่วนตาต้าเอ็มโบ ด้านหลังเนี่ย
พวกเราได้รำระบำชนไก่กันสองคนเหรอดีจัง
นั่นแหละเธอเคยเห็นคนรำไหมบัว
ไม่เคยนี่บัวคงไม่เคยให้ใครรำเชียร์
บ๊ายบาย
บัวมานี่หน่อยฟงมีอะไรจะบอก
ไม่เอา
เร็วดิไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
นี่ถ้าจะจีบก็จีบตาทายพันนี้จะได้เหรอ
เฮ้ยไปเร็วเร็วเร็วดิไปเร็ว
อย่าเอิดมา
พี่ซีนมาเปิดประตูให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ซีนมาเปิดประตูให้ก่อนบัวรอนานแล้วนะ บอกให้มาเปิดประตูก่อน
อะไรนะ
ก็บอกให้มาเปิดประตูก่อน
รอเดี๋ยวดิจะเสร็จละ เฮ้ย อะไรวะรอแป๊บเดียวไม่ได้เหรอ
ก็บอกนานแล้วแม่ว่าให้มาเปิดประตู บัวรอตั้งนานแล้ว
เออเราไม่ได้ก็อยู่คนเดียวไปเถอะ
จะไปไหนก็ไปเลย แล้วไม่ต้องกลับมานะ
เออ
ฮัลโหลแม่ ทำการบ้านอยู่ค่ะ แม่น้องได้รำชนไก่ด้วยป้าปิ่นให้น้องรำกับแนนสองคน แล้วแม่ว่างมาดูน้องแสดงไหม
แล้วแม่จะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่อะ พ่อจะมาเหรอคะ เดี๋ยวลองชวนดูค่ะ ค่ะ ฝันดีค่ะแม่ ฮัลโหลแปะ แปะได้โทรหาพ่อบ้างไหมอะคะ อ๋อ ถามดูเห็นพ่อไม่โทรมาเลย จะไปหาพ่อเลยเหรอคะ ไปเมื่อไหร่อะแปะ ทำไมกลับมาเช้าจังนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไม่ไปละง่วงยังไม่ได้นอนเลย
อาทิตย์หน้าแปะอินจะพาไปเยี่ยมพ่อนะ ได้ยินไหมนี่ ป้าปิ่นเรียกเธอไปทำอะไรอ่ะ
ให้ไปรำโชว์อีกงานอะเห็นว่าอาทิตย์หน้า
งานอะไรอ่ะ
งานต้อนรับครูจากโรงเรียนอื่น
อ้าวทำไมไม่เห็นชวนเราไปบ้างเลย
เห็นป้าปิ่นบอกว่าเธอลาหยุดอะและเธอไปไหนหรอ
ไปอยุธยา
ไปทำอะไรอะ
ลุงพาไปเยี่ยมพ่ออะ
แนนลูกไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว
ค่ะป้าปิ่น ฝากหน่อยนะ
สวยมากเก่งมากไก่พันธุ์ใหม่ของป้าไหนหนูลองเดินไปกลับมาให้ป้าดูสิ
ได้ค่ะ
ชื่นใจจริง เยี่ยมเลย เอาบัว มัวแต่ดูเพื่อนอยู่ได้ ไหนไหนไหนซ้อมให้ป้าดูหน่อยสิลองเดินให้ป้าดู ใช้ไม่ได้เลยขามันต้องโน้มลงมาอย่าทำเหมือนไก่ตายบาดอย่างนี้สิต้องให้โน้มลงต่ำหน่อย ต้องเป็นอย่างนี้อ่ะไม่ใช่โยงแยงโยงยังโอ๊ยตายแล้วไม่ได้เลย แนน มาช่วยดูบัวหน่อย
ค่ะ
มันต้องอย่างนั้นแหละ เข้าใจป่ะ อย่างเงี้ยแล้วป้าสบายใจเลย บัวได้นะอย่างเนี้ย เอามาเร็วมาเร็วมาสายแล้วลูกมาได้แล้วลูก พวกนี้นะคะจะมาเป็นพี่เลี้ยงชนไก่ของเรา คิมแซวอะไรเพื่อนอยู่รีบรีบขึ้นมาซ้อมเร็วๆแนนไปทางนู้นอยู่ตรงนี้เลยนะบัวอยู่ตรงนั้นแหละ โอเค อ้าวใครที่มาเป็นพี่เลี้ยงบัวมาเลย โอเคต้องให้สนุกสนานนะเดี๋ยวป้าเริ่มเลย
เธอไม่เอาร่มมา มันหักอ่ะ แล้วจะกลับบ้านยังไงนี้ รอให้ฝนหยุดมั้ง แล้วพ่อเธอยังไม่มารับเธอ กำลังมา ป้าป้า
อ้าวบัว ยังไม่กลับอีกเหรอใครมารับ
บัวกลับรถแดงอ่ะป๊าเลยรอฝนหยุด
งั้นไปไปเดี๋ยวป้าไปส่ง
ป๊าวันนี้ป้าปิ่นชมลูกด้วยเลยว่ารำสวย
เฮ้ยกระโดกกระเดกจะตายรู้สวยตรงไหนนี่ อ้าวอย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยล่ะ
หายรู้แล้ว
บัว หนาวไปไหมลูก
ไม่แล้วค่ะ
บัวลูกของไอเอกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เอกทำงานอยู่ที่ไหนแล้วล่ะลูก
ย้ายแล้วค่ะไปอยู่สาขาอยุธยา
เหรอ อ่ะแล้วลูกอยู่กับใครล่ะลูก
อยู่กับพี่ชายค่ะแต่จะมีลุงมาคอยดูด้วย
ข้าไปเยี่ยมไอเอกนะฝากความคิดถึงไปถึงไอเอกด้วยนะ
เฮ้บัวอย่าเปิดไฟในรถแต่ขับรถมองไม่เห็น
ไม่เห็นเกี่ยวเลยแปะ
อาศัยไม่เตรียมตัวมานี่ เอาไฟฉายไป ไปปิดไฟในรถนะ
ค่ะ
ซิน หยิบโทรศัพท์กดเบอร์โทรของพ่อให้อีกทีที่ลูก ฮัลโหล ไอ้เอกใช่ไหมนั้น บ้านเตือนอยู่อำเภอไรแล้วอ่ะ อ๋อโอเคโอเค เนี่ยป้าสิ้นไกลบัวมาด้วยนะ อย่าบัดเบือในโทรศัพท์โทรแล้วไม่คอยรับสาย ถึงตอนเช้านะเราสัก7 โมงนะ ไม่แคบไม่แคบ เอาแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับรถอยู่
พ่อว่าไงบ้างอะแปะ
อาแปะแค่ย้ำเท่านั้นเองว่ายังอยู่ที่เดิมไหมไม่ใช่ย้ายบ้านเหมือนคราวที่แล้ว คนหาจะตายรู้ไหมบัว
พ่อเป็นอะไรอะคะแปะ
อาแปะก็ไม่รู้หรอกนะ พ่อเปลี่ยนไปมากเลยอ่ะ ไม่มาเยี่ยมอาม้าบ้างเลย คนเราก็อย่างนี้นะ ต่างคนก็ต่างไปมีชีวิตของเขา เราจะไปบังคับให้คนอื่นมาคิดเหมือนเราก็ไม่ได้รู้ไหมบัว
ค่ะ
เนี่ยซินกับบัวก็หาโทรศัพท์ไปหาพ่อบ้างเลย ไม่คุยกับพ่อบ้างเลยพวกนี้
เป็นพื้บ้าน บ้านน่าอยากไหม
โอ้ ลงอยู่ปากทางก้าวตรงสี่แยกใหญ่ๆเหลียวพิษผ่านพร
สวัสดีค่ะโกอิน สินะคะ
สวัสดีครับผม
ซินนี่ตัวโตกว่าในรูปเยอะเลยแต่หนูบัวน่ะตัวเล็กกว่าที่คิด
ตัวถามหมดให้บัว
ไปไปเข้าบ้านก่อน
เชิญนั่งก่อนนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะขับรถกันมานานไหมคะ
โอ้ยผมชินแล้วล่ะครับเมื่อก่อนก็ขับรถพาแม่เที่ยวกรุงเทพตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วครับ
อ๋อค่ะ
นี่บ้านนี้ยังเช้าอยู่อันนี้
ยังเช้าก็อยู่
ยังเช้าก็เรา ทำงานที่เดิมเลยไหมอันนี้
ยังทำที่เดิม แล้วแม่พื้อบ้างอะ
ไอ้ตื่นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเราดูแลตลอด หาหมอให้กินยากินเลย แล้วนี่ต้นสื่อรถไหมอันนี้
อ๋อรถเหรอคะรถสีเองค่ะตอนเช้าสีก็จะขับรถไปส่งพี่เอกที่ทำงานแล้วสีก็จะเลยไปโรงงานค่ะ หนูบัวนั่นถุงอะไรคะลูก
โมบาย
เอามาให้คุณพ่อเหรอคะ
อาสิเป็นใครเหรอคะ
บัว อย่าพูดจาก้าวร้าวกับอาสิ ขอโทษอาเขาด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะอาไม่ถือสา เดี๋ยววันหลังว่างๆหนูบัวมาพักที่บ้านอานะคะลูกสาวอาก็น่าจะอายุใกล้เคียงกันจะได้เป็นเพื่อนกัน
พ่อมีน้องใหม่แล้วเหรอคะ
ลูกไม่ควรถามนะรักษามารยาทด้วยนะ
ไอ้เติ้ลก็พูดก็จ้ากันนะ แต่กับกระบี่ตัวได้แล้วนี่
ไม่ว่างเลยโกอินทำงานทุกวันนี้
ว่างๆก็ให้เวลากับกระบี่บ้างนะ แม่ก็แก่มากแล้ว
ทำไมพ่อไม่โทรมาบ้าง
บัว พ่อไม่โทรหาไม่ได้แปลว่าพ่อไม่รู้นะว่าเราทำอะไรอยู่ วันก่อนเข้าบ้านไม่ได้พ่อก็รู้ นี่แม่บอกมาให้พูดกับพ่อแบบนี้ใช่ไหม
ทำไมพ่อต้องโทษแม่ด้วยอะคะ
น้อง พอแล้ว
พี่เอกคะค่อยๆพูดค่อยๆอธิบายกับลูกนะ
สำหรับงานวัฒนธรรมระดับภาคในปีนี้นะคะ เราถือว่าจัดกันเป็นปีที่ 24 แล้วค่ะ ครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เรามาเยือนจังหวัดกระบี่ค่ะ ถือเป็นความประทับใจอย่างยิ่งเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะทางฝั่งโน้นนะคะ เรายังมีซุ้มอาหารอยู่เลยหัวโค้งไปนิดนึงนะคะ ใครที่อยากหลบร้อนพร้อมกับทานอะไรอร่อยๆก็เชิญได้เลยนะคะถือว่าช่วยกันอุดหนุนคนบ้านเราด้วยกันค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวรับชมการแสดงชุดต่อไปได้เลยค่ะ
ชุดหลวมจังอะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
หัวมันห่างยังไงหรอ
ก็เอาเชือกมัดเอวไว้เลย
มัดให้หน่อยดิ คนเยอะจังตื่นเต้นอะ
อืม ใครเหรอ
ป้าน่ะ แล้วของเธอใครมาดูเหรอ พ่อแม่เธอใจร้ายเนาะงานที่แล้วก็ไม่มาดู โดนแผลเหรอขอโทษ
ไม่เป็นไรเราทำแผลแล้ว
รำไหวไหมนี่
ไหวแหละเดี๋ยวขึ้นเวทีมก็ลืมเองแหละ
อ๋องั้นมาถ่ายรูปกันดีกว่า
ปงมาถ่ายรูปให้หน่อยดิ
สำหรับการแสดงชุดสุดท้าย ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานวัฒนธรรมระดับภาคในปีนี้เลยนะคะ ขอเชิญทุกท่านไปพบกับการแสดงชุดระบำชนไก่ได้เลยค่ะ
20 20
20.